สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้มารู้จักกับล้อEnkei นะครับ rp01 หรือว่าที่คนไทยเรียกกันว่า Pro1 นะครับ อันนี้เราจะพูดถึงล้อขอบ 15 ก่อนนะครับ ตอนนี้มันมี ล้อก๊อปออกมาเยอะมาก คนก็ถามผมว่ามันดูยังไง เดี๋ยวเรามาดูสั้นๆ ง่าย ๆ กันแบบนาที 2 นาทีแล้วก็จะรู้จักว่า Enkei Pro1 ที่เราเรียกกันเนี่ยนะครับ ดูไม่ยากนะ เราพูดถึงลักษณะล้อแท้ที่มาจากญี่ปุ่นก่อนนะครับ อันนี้จะเป็นสีดำน้ำเงิน อันนี้จะเป็นสีขาว และนั้นจะสีบรอนซ์เงินเนี่ยนะครับ ส่วนใหญ่เราจะพบเจออยู่ 3 สีนี้ สเปคก็จะมี15 7 45 แล้วก็ 15 7 35 35 กับ 45 นี่คือ offset นะครับ 45 ก็จะหุบเข้าไป 35 ก็จะยื่นออกมานิดนึง ยื่นนี่หมายความว่าก็จะพอดีประมาณพอดีซุ้ม แล้วแต่รถแต่ละรุ่นแล้วก็แต่ละยี่ห้อที่แตกต่างกันไปนะครับ มาเรามาดูล้อ อันนี้ล้อคือสภาพสีเดิมๆนะครับ ดำน้ำเงิน คนไทยจะเรียก limited นะครับ ตรงนี้จะเป็นสติกเกอร์นะครับ ไม่ใช่สกรีนนะ ดูกันคร่าวๆจะเป็นสติกเกอร์สติกเกอร์จะเป็นตัวบางๆนะครับ มีทั้งมีสติกเกอร์แล้วก็ไม่มีสติกเกอร์ออกมาจากโรงงานนะครับ อาจจะเป็นเพราะ ให้มาติดเอง ผมสันนิษฐานเองนะครับ อาจจะโรงงานให้มาติดเองบางคนก็ติดบางคนก็ไม่ติด แต่ที่แน่ ๆ คือ <coughs> ถ้าจะดูว่ามันแท้หรือไม่แท้ก่อนนะครับ ก้านของ Pro1 เนี่ย ผมจะเรียก Pro1 นะครับ เราจะไม่เรียก rp01 เรียกตามตลาดของไทยนี่นะครับ ก้านจะเป็นลักษณะมนโค้งนะครับ ขอบนะ มน โค้งนะครับ ไม่เป็นสันคมนะ อันแรกนะ ดูง่าย นี่นะครับตัวหนังสือฟอนต์ตัวหนังสือ มีฟอนต์ตัวหนังสือมานะครับ อีกอย่างหนึ่งลักษณะการมองด้านหน้านะครับ รูจุ๊บลมนะครับ จะแทงออกมาจากด้านข้าง นี่นะ แทงมาด้านข้าง แทงมาด้านข้างอย่างนี้ นะนี่คือด้านหน้าของมัน ทั้ง3ตัวด้านหน้าเหมือนกันหมด ทุกอย่างเหมือนกันหมดครับต่างแค่สีนะ อ่ะมาด้านข้าง ถ้าล้อยังไม่ผ่านการทำสีนะครับ จะมีสติกเกอร์รีไซเคิลอยู่นี่นะครับ ถ้ายังไม่ผ่านการทำสีนะ ส่วนใหญ่จะพบสติกเกอร์อันนี้ ก็เลยรีไซเคิลนะครับ ส่วนด้านในมา ด้านในนะครับ เป็นพื้นฐานทั่วไปของล้อนะครับ ก็จะตี Made in Japan นะครับของอื่นจะตีอะไรเนี่ย ผมก็ไม่แน่ใจนะครับ สิ่งที่สี่หลุมเนี่ยจะต้องมีนะครับ ก็บอก สเปค นี่นะครับ15 7 45เดี๋ยวผมจะพลิกด้านนี้ นี่นะครับ 15 7 45 นะครับ A356 ตรงนี้ตรงนิ้วนี้นะครับ A356 นี่คือ เป็นตัวย่อของวัสดุอลูมิเนียมที่เอามาทำนะครับรีไซเคิลส่วนจะใส่สารอะไรใน A356 เนี่ยก็แล้วแต่แบรนด์ของแต่ละแบรนด์ที่จะใส่ลงไปนะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็ตี Made in Japan เนี่ยครับลักษณะของเขา อ่ะเดี๋ยวผมให้ดูสีขาวมั่ง อันนี้สีดำน้ำเงินนะครับ สีขาวก็จะเป็นสีขาวมุกนะครับ นี่นะ สีขาวมุกสติ๊กเกอร์เหมือนกันนะครับ นะ อันนี้ 15 735 Made in Japan นี่นะครับ มา ทีนี้มาดูสีเงินกันบ้างนะครับ สีเงินเนี่ยนะครับ อันนี้เป็นล้อใหม่นะ นี่เป็นล้อใหม่ เหมือนกันครับ Made in Japan สเปคเนี่ยนะครับ 15 745 โอ้ของใหม่ตัวนี้เราจะเห็นนี่มีตายางอยู่ด้วย นี่นะครับ สติ๊กเกอร์ แล้วจุ๊บลมด้านข้างเนี่ยถ้าชุดไหนถ้ามีฝาติดมานะครับ ฝาเนี่ยจะตีคำว่าแปซิฟิก นี่นะ ถ้าล้อเดิมเนี่ยรูน็อตตรงเนี้ย มันยังไม่มี การใส่การถูของตัวน็อตล้อนะครับ ส่วนหน้าแปลนตรงนี้ก็ยังใสอยู่ พวกนี้ก็จะเป็นล้อเดิม วงนี้เป็นล้อเดิมนะครับ ดูสีขาว สีขาวนี่ทำสีนะครับ เหมือนกัน Made in Japan แล้วก็สเปค 15 745 นี่นะครับ เขาจะตีบอกอย่างนี้ แต่ละปีแต่ละรุ่นเนี่ยอาจจะตีไม่เหมือนกันนะครับโดยตำแหน่ง เหมือนเดิมจุ๊บบอกด้านข้างนี่นะครับ Enkei โลโก้ นะทีนี้มาดูฝา เราดูกันสั้นๆนะครับ จริงๆอ่ะดูด้านหน้าเราก็จะรู้แล้วเนี่ยมันจะเป็นมุมโค้งนะครับ นะสั่งล้อใหม่นี่จะสังเกตง่ายเลย มันจะเงาเห็นมันจะเห็นมุมชัดเห็นนะจะเป็นมุมโค้งไม่เป็นสันคมนะครับ ดูฝา นี่นะครับ ฝาก็มีอยู่3สีเหมือนกัน นี่คือฝาสีเดิมของเขาหมดเลยนะครับ ข้างหลังฝานี่นะครับ จะเขียน HC97 นะครับ ส่วนใหญ่จะเขียนจะตีบนพลาสติกนะครับ HC-97 นี่นะครับ ลองดูกัน นี่ฝาสีเดิม ฝาสีเงินเนี่ย มันจะเป็นลายๆนะครับ ซึ่งมันทำสียาก ถ้าซ้ำสีแล้วมันจะเรียบเห็นนะมันจะเป็นลายเส้น นี่คือฝาสีเงินของเขา นี่นะครับ ดูแค่นี้ จริงๆแล้วพื้นฐานในการดูล้อเนี่ยคือเราเห็นบ่อยๆ เห็นมุมบ่อยๆ เห็นหน้าตาล้อบ่อยๆ แล้วก็จะแยกได้ โอเค ส่วนค่าต่อไปเดี๋ยวเจอกันล้อรุ่นอื่น อันนี้เฉพาะขอบ 15 นะครับ 16 17 18 ก็จะมีมุมของล้อก็จะแตกต่างกันไปนิดๆหน่อยๆ แต่พื้นฐานมันจะมีประมาณนี้ โอเค ขอบคุณครับ